การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของนักร้องที่เรารู้จักคุ้นเคยเพลงของเขา เสียงหล่อมาก
เสียงออกแนวเสียงเพราะเสียงเพราะแล้วก็รักษามาตรฐานเสียงเขาได้ดีมาก
ได้ดีทุกวันนี้ก็ยังเสียงเหมือนเดิมเป๊ะหน้าเหมือนเดิมเป๊ะตัวเท่าเดิมเป๊ะ
ครับ วันวันไม่ทำมาหากินอะไรตีกอล์ฟอย่างเดียว
ครับตีกินคนอื่นด้วย
อย่าบอกว่าไทเกอร์วูดมานะฮะ
ไทเกอร์วูดหยุดตีแล้วตอนนี้บาดเจ็บนี่ยังตีอยู่
ตีอยู่ตีอยู่
ยังหลอกว่าคนนู้นคนนี้
ยังหลอกคุณไปว่าเขาหลอกเขาไม่ได้หลอก
พี่แอดบอกผม
เขาก็เล่นไปอย่างนั้นเองเขาเล่นเออพี่ไม่รู้
อ๋อเหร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 อเจอเลยครับพี่
ครับ
เท่อุเทนพรหมินทร์ครับ
ใช่ครับ
ลูกชอบลูกชอบสวัสดีครับลูกชอบ
ร้องเพลงลูกสาวชอบพ่อร้องเพลงชอบ
อ๋อ
ลูกสาวไม่เคยรู้ไงพ่อเป็นนักร้องไง
นึกว่าพ่อเป็นนักกอล์ฟ
นึกว่าพ่อเป็นนักกีฬาเล่นกอล์ฟ
เห็นบอกว่าทำมาหากินด้วยการเล่นกอล์ฟเลี้ยงครอบครัว
อ่า
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้มาร้องเพลงกับพี่ภูนึกเป็นผัวเมียกันนะฮะ
เขาก็จะมาเป็นเงาเสียงชมพูคุณจำไม่ได้เห่รอ
ใช
ต่างคนต่างเป็นแฟนเพลงซึ่งกันและกัน
เออนี่มาเป็นเงาเสียงชมพูเป็นไงกระจายโดนเต็ม เต็มแม็กเลยล่อเต็มแม็กเลย
ถ้าเมื่อกี้ ถ้าเขายื่นถึงพี่แอดนะรับรองคุณจะได้ยินว่าเพราะกว่าพี่ชมพูอีก
โอ้ขอขออีกรอบพี่ขออีกรอบ
เนี่ยเนี่ยเท่อยากจะให้เท่รู้ไว้
อย่าอย่าเท่อย่าเท่เดี๋ยวเดือดร้อนถึงค่ายเพลง
เท่ขึ้นก่อนเท่ขึ้นก่อนเท่ขึ้นก่อน
อ๋อเหรอฮะ
เท่ขึ้นก่อนเท่ขึ้น
ร้องดิร้องดิร้องดิ
เนี่ย จอมดับ
จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก
อ่ะ
อยากจะมาเพ้อพบ
โกหกหน้าตายโกหกหน้าตาย
โกหกนะ โกหกนะ
แม่ ร้องเพลงได้หน้าตายจริงๆน่าจะตายจริงๆ
วันนี้มี
อะไรฮะคุณอะไรฮะ
นครปฐม
นครปฐมจังหวัดตรัง
ตรัง
ครับ
นครปฐมก็มีเพลงพี่
อ๋อ
จริงเหรอ
เคยร้องไว้ได้เคยร้องไว้พี่
อ๋อ
ฝากอนงไว้กับองค์มหาเจดีย์ขอให้ช่วยคุ้มน้องของพี่
เขาอึ้ง
อย่า
เป็นไง
ทั้งจังหวัด
ให้มีใครรอบมาแทน
เป็นไง หน้าตาแน่เป็นไงเป็นไง หน้าตานี่ร้องไปงงกันทั้งจังหวัดงงกันทั้งจังหวัด
ไม่มันมันคือเพลงประจำจังหวัดของเขาพี่
อ๋
จริงเหรอ
ส่วน
อเพลงประจำจังหวัดเหรอ
อ่าสั่งสั่ง
ส่วนจังหวัดตรังก็มีพี่
เดี๋ยวจะดูสีหน้าเอาแกร้องสิ
ณราตรีหนึ่งซึ่งยังฝังใจ
เชียงรายนั่นเชียงราย
เมืองตรังฟ้าแจ่ม
ไอ้นี่มั่วแล้ว ใช่แล้วเหรอ
ไปลงไปนั่งกัน
เท่พี่เพิ่งรู้ว่าพี่ร้องผิดมาตลอดชีวิตเลยวะ
เชียงรายคุณจะไปเชื่อเชียงรายเชียงรายเชียงรายฟ้าแจ่ม
มั่วมันมั่วอ่าวันนี้จะให้พี่ภูมาเป็นเงาเสียงไหม
อืม
อยากมากอยากมากอยากมากครับพี่
อยากล้างแค้นใช่ไหม
ต้องการมาก
ไม่แต่ว่าจริงเสียงคุณนี่เฮ้ยคุณมีวิธีการรักษาเสียงอะไรยังไงเนี่ย
เสียงเพราะมาก
เออ
เมื่อกี้ร้องโอ้โหพอเท่ร้องปั๊บรู้เลยเออเสียงเท่เพราะกว่าผมอีกอะ
โอ้โหยอกันไปยอกันมาชอบพูดนี้จริง
ไม่ต้องบอกหรอกเขารู้กันอยู่แล้วพี่ภู
เออ
ร้องเพลงให้ลูกฟังว่ากล่อมลูกกล่อมลูก
ชอบร้อง กล่อมฮะก็เขาก็ชอบฟังเพลง
ตอนเขาเด็กๆอ่ะตอนเขาเด็กๆอ่ะ
ตอนอยู่ในท้องก็ร้องให้ฟังพี่
ร้องทางไหนอ่ะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว ที่ท้องนี่แหละ
ที่ท้องเหรอ
เออเสียงมันผ่านได้ อ้าวเมื่อกี้ยังไม่บอกวิธีรักษา
โอ้
เฮ้ยวิธีการรักษาคุณภาพเสียงคุณ
คุณภาพเสียง
คือสมัยก่อนคือเล่นเล่นเล่นกีฬาใช่ไหมพี่เตะเตะเตะฟุตบอลอยู่แล้ว
ทำยังไง อ๋ อ กีฬานี่ช่วย
แต่ฟุตบอลกินเขาไม่ได้ใช่ไหม
แล้วก็วิ่งอยู่แล้ว อ่า
เลยมากินกอล์ฟ
เขารักษาเสียงเขาเลยเล่นกีฬาหมายพูดว่าเขาเล่นกีฬา
พี่แอดดิบอกว่าเราชอบไปกินกอล์ฟเขา
ใช่พี่
ไม่ใช่ฟุตบอลก็เล่นดีมากเป็นศูนย์หน้าเป็นกองหน้า
อ่า
ใช่พี่
เล่นดี
คือเล่นกีฬาอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นกีฬาพี่
มันทำให้เสียงไม่ตกเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพี่แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าปอดตัวเองเนี่ยมันแข็งแข็งแรงขึ้น
อืม
เพราะ
เนื่องจากว่าเท่ไปชกมวยไทย
อู้ต่อยมวย
อ๋อเล่นมวยโอ้
ใช
โอ้โหหลายอ่ย่าง
อ๋ออ๋อ
ก็เอาไว้ป้องกันตัวเวลาใครพูดไม่เข้าหูเวลาใครพูดไม่เข้าหูก็ได้เลยพี่
อ่า
จะมีใครเหรอรายการนี้
โชค โชคดีโชคดีที่พี่เป็นคนอ่อนน้อม
จะมีใครเหรอ รายการนี้ไม่มีคนแบบนั้นหรอกเท่
แล้วครับพี่
ใช่บ้าใครจะไปพูดอะไรไม่เข้าหูคนบ้า
พี่จะบอกให้เท่มารายการนี้สบายใจได้
ครับพี่
นอกจากพี่อ้วนแล้วไม่มีใครหรอก
โชคดีพอพี่
สู้ หายใจเอาไปไปไปสิ
พอ
พอก่อน
ออกกำลังกายออกกำลังกายทำให้เสียงดีเหมือนที่พี่ชมพูบอกอยู่บ่อยๆใช่ไหมใครที่เสียงไม่ดีให้ไปออกกำลังกายเยอะ
ใช่ครับพี่
มันช่วยให้คนที่ร้องเพลงดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีกแต่ว่าถ้าออกกำลังกายแต่ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงไม่ได้ทำให้ร้องเพลงดีขึ้นนะ
ๆครับ อ๋อเหรอ
ฮะ
อ๋ออืม
ต้องทำทั้งสองอย่าง
ครับผมแล้วก็กีฬาอีกประเภทหนึ่งที่เล่นแล้วทำให้ระบบการหายใจดีก็คือกอล์ฟก็คือเราไปเดินแบบแล้วมันมีต้นไม้ไงพี่
อืม
ไม่จริงอ่ะเดินแล้วมีหมูมีหมูแกบอก
ไม่จริงไม่จริง
แต่ว่าพี่แอดดี้นี่
ใช่ ทำไมฮะ
เป็นคนที่เล่นกอล์ฟด้วยสมอง
อ่านี่เขาเล่นเก่งเล่นเก่งมาก
นี่ เล่นไงวะหมายว่าวางแผนวางแผนเช่นเช่น
เป็นการวางแผนวางแผน เช้ามาก็โทรศัพท์มา
อ่า
อืม
เออเท่เฮ้ยพี่จัดก๊วนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
อืม
เพื่อนเพื่อนพี่ทั้งนั้นเลย
อ่า
เท่สู้ได้เท่สู้ได้
อ๋อ
เทสุได้
ไม่ต้องห่วงตีไปเลย
อ๋อ
เออ
แล้วก็ทั้งหมดเดี๋ยวฮับฮับ
หมายความว่าอะไร
คนละครึ่งคนละครึ่ง
เนี่ยวางแผนไม่หลอกเขา
ชี้เป้าเฉยๆผมไม่ได้ชี้เป้าให้
ชี้เป้า นอกจากร้องเพลงก็ทำอะไรใดๆอย่างอื่นไหม
ทำบริษัท โอ บี รองรับบริษัท ดีบีเอส
ทำรถโอบีอ๋อโอเคโอเค
อีกทีหนึ่งใช่ครับพี่ ก็คือ ชื่อบริษัทก็คือชื่อลูกครับพี่ Prim Production Prim
อ่า
น้องพิมก็เป็นคนขับรถตู้ไปรถตู้
Production
โอ บี
เด็กชอบเด็กชอบพี่เด็กชอบเด็กชอบ
อ่าเด็กจ้าเด็กโอเคโอเคเชิญนั่งก่อนพี่ชมพู
ดูว่าพี่ภูจะกล้าสู้เปล่าเชิญครับ
ไปเชิญ พี่ชมพูเลย
ตอนนี้มาดูเงาเสียงคู่แรกกันครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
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 เออเชษคล้ายๆเหมือนกันนะ
คุณเชษฐ์และคุณชาญ สไตล์เดียวกันกับเท่เลย
ประกอบอาชีพอะไรเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่อะไรครับ
เจ้าหน้าที่อะไรหมายความว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่จริงเสียเราจะไปเป็นเจ้าหน้าที่
เจ้าที่อะไร
แทนเขา
เจ้าที่อะไรเป็นเจ้าหน้าที่อะไรรถยนต์ครับ
อ๋ออยู่แผนกอะไรอยู่ศูนย์เงี้ย
ใช่ใช่ครับมีหน้าที่การบริการอะไรให้กับศูนย์แล้วก็จัดส่งอะไรไปยังอู่
อยู่แผนกอะไร อะไรอะไรที่เราต้องจัดส่งเยอะสุด มีไหม
ก็ทุก
นมหนูนมหนูมีไหมนมหนู
นมหนูก็มีครับ
นมหนูมีมีนมเยอะไหมนมหนู
อืม
ไม่น่าจะเสียบ่อยนะ
มันอัน นมหนูเสียบ่อยไหมหรือว่าหรือว่ามันเสื่อมมันดำ
มันก็มีเหมือนกันครับ อืมมันก็เสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานนะครับ
โอ้มันดำนมหนูไอ้พี่นมหนูว่ามันจะเล็กๆเวลาเปลี่ยนนมหนูมันต้องถืออย่างนี้ไปเออเปลี่ยน เนาะ ครับ
อ่าตามนั้นเลยครับ
ตามนั้นแล้วแต่พี่หมายความว่าเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยคุณคุณเชษฐ์
ผมเป็นคนจังหวัดพัทลุงครับ
คนพัทลุงออกใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆตังนะอ่าคนใต้คนใต้
อ่าเป็นคนพัทลุง ครับ
คุณเต้คุณเป็นคนเหนือป่ะ
คน
เกิด
คนลำ
เชียงใหม่
เจียงไฮ้เป็นเบาเจียง
เชียงเชียงไฮ้
คนเจียงไฮ้เหรอคนเจียงไฮ้เหรออ๋อคนเหนือแต่คนใต้มาร้องเพลงคนเหนือนะ
ไฮ้ครับ คนเจียงไฮ้
วันนี้นะสำเนียงมันจะได้ไหมสำเนียงมันจะได้ไหม
ก็ต้องฟังดูครับ
เออฟังดูนะ
ครับผม
แต่เขาพูดไม่เหนื่อย
เธอมาพาบอกโกอกหน้าตาย ไม่นะ